เคลื่อนไหวที่รัฐสภากันบ้างนะครับ วันนี้มีการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับ หรือว่างบที่ใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
1.22 แสนล้านบาทนะครับ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็เปิดเผยว่าครั้งนี้จะพิจารณาเป็นรายมาตรา แล้วก็จะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับ คุณจุลพันธ์บอกแบบนี้ครับว่าการพิจารณาเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้ได้เชิญ 4 หน่วยงานด้านเศรษฐกิจมาหารือ ได้แก่กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อดูภาวะการเศรษฐกิจในปัจจุบัน รวมถึงผลกระทบต่างๆ โดยจะมีการพิจารณาเป็นรายมาตรา ซึ่งคาดว่าจะใช้มาตรา 4 มากที่สุดนะครับ เพราะเกี่ยวข้องกับรายจ่ายในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแต่คงใช้เวลาไม่เกิน 2 วันนะครับ
วันอังคารและวันพุธก็คงจะจบได้ ส่วนวันพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นนกลไกตามขั้นตอนของการประชุมกรรมาธิการในเรื่องของการ สงวนคำแปรยติ ในเรื่องของการที่ผู้แปรยติจะต้องมา นำเสนอต่อกรรมาธิการนะครับ แล้วเราก็จะส่งรายงานให้กับสภาโดยเร็ว เพื่อที่จะบรรจุวาระตามกำหนดไว้ในเพื่อประชุมวาระ 2 วาระ 3 ในวันที่ 31 เป็นต้นไป
รายจ่ายเพิ่มเติมของปี
ส่วนการอภิปรายของสมาชิกสภาที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็มีความเป็นห่วงว่าการใช้งบปี 67 ข้ามมาในปี 68 จะขัดต่อกฎหมายหรือไม่ คุณจุลพันธ์ก็บอกนะครับว่าไม่ขัดเป็นไปตามปกติของกลไกที่สามารถดำเนินการได้ ในอดีตก็เคยมีมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาชี้แจง ข้อสงสัยและให้คำตอบกับกรรมาธิการ เพราะเป็นผู้ถือกฎหมายนะครับ ในขณะที่คุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพรบนิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎร ก็มาแถลงข่าวในฐานะตัวแทนของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ ว่าขอคัดค้านการออกกฎหมายนิรโทษกรรมในคดีอาญามาตรา 112 นะครับ เพราะทางพลเอกประวิตรมีหลักการสำคัญให้พรรคพลังประชารัฐจะต้องปกป้องสถาบันให้มั่นคง ซึ่งชัดเจนเรื่องนี้มาโดยตลอดยืนยันว่าการนิรโทษกรรมมาตรา 112 นั้นจะมีหรือไม่มีเงื่อนไขพรรคพลังประชารัฐโดยคำสั่งของพลเอกประวิตรคือไม่เห็นด้วยในทุกกรณีนะครับ
การไปออกกฎหมายนิรโทษกรรม ให้ผู้กระทำผิดมาตรา 112 นั้น เป็นการออกกฎหมายที่มีความร้ายแรงรุนแรง มากกว่าการ แก้ไข กฎหมายมาตรา 112 ด้วยซ้ำนะฮะ ดังนั้น เราจึงคัดค้านไม่เห็นด้วย โดยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคนะฮะ ซึ่งที่เรียนไปแล้วว่าท่านมีนโยบาย เรื่องในการปกป้องสถาบันชัดเจน จึงให้มาแถลงข่าวต่อท่านสื่อมวลชน ให้ชัดเจนว่า ตัวท่านหัวหน้านะฮะท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ คัดค้านการออกกฎหมายเพื่อนิรโทษกรรมผู้กระทำผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 112 และท่านพลเอกประวิตรกำชับไว้ว่าหากมีการเสนอร่าง กฎหมายนิรโทษกรรมเข้าพิจารณา ในสภาผู้แทนราษฎรในวาระหนึ่งนะฮะ ไม่ว่าจะกี่ฉบับสสพรรคพลังประชารัฐทุกท่าน จะลงมติ ไม่เห็นด้วยทุกฉบับ
คราวนี้ถามว่าถ้าทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับอาจจะอยากให้รวมมาตรา 112 ไปด้วยเพราะกรณีของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกเนี่ยคุณไพบูลย์ก็บอกว่าไม่มองอะไรทั้งนั้นมองเพียงหน้าที่อุดมการณ์และงานปฏิบัติของพรรคพลังประชารัฐที่ยืนยันคัดค้านไม่เห็นด้วยทุกวิถีทางส่วนพรรคไหนจะทำยังไงก็เป็นเรื่องของพรรคนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับ
ขณะเดียวกันคุณคารมพลพรกลางนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกซึ่งในทางการเมืองแล้วคุณคารมเนี่ยเคยได้ชื่อว่าเป็นงูเห่าของพรรคก้าวไกล
เป็นโทษจำคุกด้วย ยกเว้นเล็กน้อย ประเด็นจึงอยากจะเรียนว่าที่มีเครือข่ายเท่าที่ติดตามสื่อนะครับ
ย้ายมาลงสมัครสสพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งที่ผ่านมาปี 62 แต่สอบตกวันนี้ได้ออกมาแสดงความเห็นกรณีการร่างพรบนิรโทษกรรม
มีเครือข่ายหลายส่วนหลายภาคส่วน เขาไม่เห็นด้วย ในการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดซึ่ง
ระบุว่าจะมีการรวมกฎหมายมาตรา 110 กับ 112 หรือไม่คุณคารมบอกว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นนักกฎหมายและเคยร่วมการชุมนุมกับประชาชนเมื่อปี 2549 จนถึงปี 2554 มีความเห็นว่าในส่วนของประชาชนที่มาร่วมชุมนุมทางการเมืองควรได้รับการนิรโทษกรรมเพราะมาชุมนุมด้วยใจบริสุทธิ์และมาตามสิทธิ์ที่เขาเข้าใจแต่บุคคลที่ทำผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 110 และ 112 เนื่องจากเป็นเรื่องความผิดเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์ดังนั้นไม่เห็นด้วยที่จะออกกฎหมายการกระทำดังกล่าวไม่ให้ถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดคือเหมือนไม่เห็นด้วยที่จะเอามารวมนะคะเพราะเป็นนัยยะว่าอาจเป็นการส่งเสริมให้ละเมิดพระมหากษัตริย์ซึ่งเรื่องนี้ไม่ต้องคำนึงถึงมูลเหตุจูงใจในทางการเมืองหรือทางใดไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะเอามูลเหตุจูงใจในทางการเมืองมาอ้างเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์สิ่งที่เหมาะสมที่สุดคือให้คนเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีเจตนากระทำความผิดต่อพระมหากษัตริย์โดยให้เขาได้รับสิทธิประกันตัวและสุดท้ายหากผลของคดีเป็นอย่างไรบุคคลดังกล่าวยังสามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ค่ะ